สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะครับกลับมาพบกันแล้วเช่นเคยนะครับทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่ติดตามช่องนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับกับสิ่งดีๆที่นำมาฝากสำหรับคนที่เริ่มต้นจะฝึกหัดเล่นกีตาร์เนาะ เราอยู่ในช่วงของการฝึกเล่นเพลงให้มันเป็นเพลงนะครับด้วยกีตาร์โปร่งตัวเดียวแล้วก็เล่นในรูปแบบของมือใหม่ให้มันง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ใกล้เทศกาลปีใหม่เข้าเต็มทีนะครับผมก็ขอนำเสนอบทเพลงเพลงหนึ่งที่น่าจะเหมาะอย่างยิ่งกับการไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ในช่วงวันหยุดยาวนั่นก็คือ เพลงวณิพกของคาราบาวนะครับวงนี้ก็ถือว่าเป็นวงเพื่อชีวิตอันดับหนึ่งที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วแต่วณิพกเวอร์ชั่นปกติเนี่ย เสียงจะสูงไปนิดนึงนะฮะร้องยาก แล้วก็อาจจะมีคอร์ดที่มันยากอย่างเช่นคอร์ด B flat เนี่ยนะฮะ คอร์ด B flat อาจจะยากนิดนึง ดังนั้น เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่เอาให้เล่นโดยง่ายๆสำหรับมือใหม่ แล้วก็ร้องง่ายขึ้นด้วยนะครับแต่มันจะต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ประกอบสำหรับการฝึกคลิปนี้นั่นก็คือตัวนี้ ชึบ คาโป้ครับ คาโป้ ไม่รู้ว่าจะ หาซื้อกันทันไหมสำหรับใครที่ยังไม่มีนะฮะ ใช้คาโป้ตัวนี้ ในการพาดไปบนเฟสที่3แล้วกันนะครับปึ๊บตรงนี้ โอเคฮะประมาณนี้ แล้วก็เล่นด้วยฟอร์มคอร์ด E minor นะครับ E minor คอร์ดที่ใช้ก็จะอยู่ในคีย์ E minor นั่นแหละนะครับ มีคอร์ดอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอลองโชว์ก่อนดีกว่าว่ามันจะออกมาประมาณไหนมันจะทำให้โจ๊ะโจ๊ะใน วงเล่าได้หรือเปล่านะครับ ดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยมีมั่นคง จะลางไกลไม่หวนกลับคืนมา ออกย่ำไปบนทางที่หิวโซ มีรู้คืนรู้วันเวลา ขอเศษเงินเศษทานผู้ผ่านมา เพียงเมตตาฉันบ้าง เป็นครั้งคราว ประมาณนี้ครับทุกคนประมาณนี้ ใช้ฟอร์มคอร์ดมาจาก E minor ฟังดูเหมือนอาจจะเสียงต่ำไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่า เรามองว่าน่าจะเสียงน่าจะสูงกว่านี้หน่อย ก็คาดคาโป้ลงมาอีกนะครับจากที่ผมคาดเป็น3ก็เอามาสัก4หรือสัก5ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้ผมอาจจะคาดสัก3เฟสที่3เนาะ ประมาณนี้ ก็จะเล่นออกมาในจังหวะแนวนี้นะครับซึ่งมันเล่นด้วยคอร์ด E minor เนี่ยมันมีคอร์ดสายเปิดเนี่ยเยอะแยะมากมายไม่ต้องทาบนิ้วไม่ต้องอะไรเลยนะครับแล้วแต่ละคอร์ดก็ทิ้งช่วงกันเยอะห่างพอสมควรนะครับมีบางห้องเนี่ยมีตีคอร์ดเดิมๆซ้ำๆเนี่ยเบิ้ลด้วยก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ใช่ไหมครับเดี๋ยวทำความรู้จักในส่วนของมือซ้ายก่อนดีกว่าว่าจับคอร์ดอะไรบ้างนะครับ อันนี้ พอเราคาดคาโป้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะ เสียงมันจะเปลี่ยนไปมันจะไม่ใช่เสียงของคอร์ด E minor นะครับเพียงแต่ว่ามันจับในฟอร์มของ E minor เฉยๆแต่เพื่อให้ไม่งงผมก็จะไม่พูดถึงเสียงของคอร์ดใหม่มันจะไปตรงกับคอร์ดไหนไอ้ตรงนั้นไม่ต้องไปสนใจมันนะครับสนใจแค่ว่ามันจับคอร์ดไหนเป็นพอเข้าใจตรงกันตามนี้เนาะ คอร์ดแรกนะครับ E minor ถ้าทุกคนดูตามรูปอย่างงงนะครับก็ให้จับตามรูปเลยนะฮะเพียงแต่ว่าตอนคาดคาโป้เฉยๆถ้าในรูปเนี่ยมันไม่มีคาดคาโป้นะฮะไม่งงเนาะโอเคคอร์ดแรกคือคอร์ด E minor นะครับ ก็จับโดยนิ้วชี้พาดบนสาย5 เฟรตที่2ตรงนี้ แล้วก็สาย4 เฟรตที่2โดยนิ้วกลางแล้วก็ดีดลงไปทั้ง6เส้นเลย อันนี้ E minor นะครับคอร์ดต่อไปคอร์ด D ปึ๊บ คอร์ด D ก็จะยากกว่า E minor ขึ้นมานิดนึงนะครับนิ้วชี้ไปบนสาย3เฟรตที่2นะตรงนี้ นะครับแล้วก็นิ้ว กลางไปบนสาย2เฟรตที่3ตรงนี้ แล้วก็นิ้วนางไปบนสาย2เฟรตที่3อย่างนี้ คอร์ด D พยายามจะดีดโดน5กับ6นะฮะให้ดีด4 3 2 1ลงไป คอร์ด D นะครับคอร์ดต่อไป คอร์ด A minor นะครับคอร์ด A minor คอร์ด A minor ก็ ใช้นิ้วชี้จับไปบนสาย2เฟรตที่1อย่างนี้ นะครับแล้วก็นิ้วกลางสาย3เฟรตที่2ตรงนี้ แล้วก็นิ้วนางสาย4เฟรตที่2ตรงนี้ ดีลงไปเลยนะครับอย่าพยายามให้โดนสาย6เนาะ ให้5 4 3 2 1ลงไป นะครับ ต่อไปคอร์ด C นะฮะคอร์ด C คอร์ด C ก็ นิ้วชี้คล้ายๆ A minor นะฟอร์มของ C นิ้วชี้ไปบนสาย1เฟรตที่2สาย2เฟรตที่1ขออภัยฮะตรงนี้ ต่อไปนิ้วกลางเป็นสาย4เฟรตที่2ตรงนี้ นิ้วนางสาย5เฟรตที่3ตรงนี้ ดีดปุ๊บลงไปคอร์ด C ก็คล้ายๆ A minor นะครับคือพยายามจะดีดโดนสาย6ให้ดีดประมาณนี้ เท่านี้ก็เล่นวณิพกเวอร์ชั่นที่ผมสอนในคลิปนี้ได้สบายนะครับก็มี E minor มี D มี A minor มี C เนี่ยเห็นไหม แค่4คอร์ดนะครับหรือจะเอาคอร์ด G ไว้ตบท้ายช่วงท้ายๆจริงๆก็ได้หรือจะไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะเอา4คอร์ดเนี่ย พอนะครับ นี่ก็คือส่วนของมือซ้ายนะครับไปหัดจับ4คอร์ดเหล่านี้ให้มันได้ก่อนนะก่อนที่จะไปลองเล่นเพลงครับต่อไปในส่วนของมือขวาที่จะจับ pick ในการตีคอร์ด สไตล์จะอยู่ประมาณนี้สไตล์การดีดของมือขวามันจะเร็วขึ้นมานิดนึง ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น อันนี้คือ1ชุด1ชุดนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น มีอยู่แค่นี้ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นแต่ความยากคือมันเป็นเพลงเร็วนะครับจังหวะมันเร็ว ดังนั้นถ้ามี metronome ลองเปิดตั้งดูสักประมาณสัก120ทำกันทันไหมนะฮะถ้า120ทำเล่นได้ทันเนี่ยไม่ตกไม่หล่นเรื่องของจังหวะก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะฮะ ก็อย่างนี้นะลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น มันก็จะมีความเร็วประมาณนี้เมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง บางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมมือของผมเนี่ยมันซอยออกมาแบบนี้ มันไม่เหมือนกับเสียงเลยนะครับ เสียงที่ได้กับ ผมขยับมือขวาไปแบบนี้ คิดแบบนี้ไม่ถูกเลยนะฮะคิดแบบนี้เราจะไปอ้างอิงว่ามือแบบดูแค่มือแล้วจะฟังมันจะต้องไปเป็นไปตามเสียงที่เราคิดไม่ใช่นะครับ คุณต้องไปฟิกสูตรที่ผมบอกเท่านั้นเองก็คือลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น ต้องฟิกตรงนี้อย่าไปใส่ใจว่าเฮ้ยเขาขยับมือแบบไหนยังไงนะครับให้ท่องไว้ในใจว่าลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น1ชุดลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น1ชุดลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นคิดแค่นี้ ถ้าทำแบบต่อเนื่องมันจะงงนะครับถ้าไปดูมือขวานี่งงตายเลย เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับมันจะเร็วขึ้นมานิดนึงนะฮะเหมือนเดิมนะครับจะเล่นเพลงไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่แม่นเนื้อเนี่ยรีบไปท่องจำซะรีบไปเปิดคาราโอเกะใน YouTube ในอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยร้องให้มันได้ไม่ใช่ว่ามาเปิดหนังสือเพลงหรือว่าดูหน้าจอมือถือแล้วก็ ดูทั้งเนื้อร้องดูทั้งคอร์ดทั้งอะไรไปด้วยเนี่ย ผมว่าตรงนั้นมันจะทำให้เรางงไปใหญ่นะครับทำให้สมองมันสั่งการหลายอย่างพร้อมกันมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะทำหลายอย่างพร้อมกันได้ในการฝึกในการเล่นเพลงเนี่ย ไปซ้อมร้องให้มันได้ก่อนนะครับโอเคนะครับทีนี้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้ารู้สึกว่าเสียงต่ำไปก็สามารถเลื่อนคาโป้ลงมาได้ นะฮะเลื่อนคาโป้ลงมาเฟสที่4 5 6 ก็ได้แล้วแต่นะฮะหรือถ้าเป็น มือกีตาร์สุภาพสตรีนะครับผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่ต้องคาดคาโป้ก็ได้อาจจะเอาคีย์ E minor ของผมเนี่ยไปเล่นเลยนะครับโอเคจากนี้ไปเราจะมาเล่นพร้อมกันนะครับทุกคนเนื้อเพลงกับคอร์ดก็จะอยู่ด้านล่างนี้เช่นเคยตามมาเลยครับ โอเคพร้อมหรือยังครับทุกคน เพลงนี้เนี่ยมันจะร้องขึ้นก่อนนะครับมันจะร้องขึ้นก่อน2คำนะฮะก็คือเมื่อดวงแล้วก็ตา แบบนี้เมื่อดวงตาเห็นไหมเมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิดมันจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นทุกคนพยายามที่จะเล่นให้มันเป็นไปตาม คอร์ดที่ผมได้ลงไว้ให้นะครับก็คือคอร์ดมันลงคำไหนก็ให้ดีดลงไปในคำนั้นเลยนะครับไม่ใช่ว่ามาก่อนหรือว่าไม่ใช่มาหลังนะครับโอเค เมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยมีมั่นคง จะลางไกลไม่หวนกลับคืนมา ออกย่ำไปบนทางที่หิวโซ มีรู้คืนรู้วันเวลา ขอเศษเงินเศษทานผู้ผ่านมา เพียงเมตตาฉันบ้าง เป็นครั้งคราวตรงนี้มันจะโซโล่นะครับ เราจะโซโล่เข้าไปแต่ถ้าโซโล่เสร็จแล้วก็มาร้องเหมือนเดิม อยู่ในโลกความมืดอันลึกลับ คงสดับรับได้แต่สำเนียง จะมองหามองเห็นก็เป็นเพียง ในความฝันยามฉันล้มตัวนอน พอตื่นมาผ่านพบกับความหมาย ยังหายใจเนื้อตัวยังเผาร้อน ยังมีหวังเห็นดวงตะวันร้อน จะมัวนอนนิ่งเฉย อยู่ทำไม จึงมาเป็น วานิพกพเนจร เที่ยวเร่ร่อน ร้องเพลงแลกเศษเงิน ที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกิน จะนำเงินสะสม รักษาดวงตา ตรงนี้มันก็จะโซโล่นะครับหลังจากจบท่อนนี้ไปแต่ถ้าเล่นในวงเล่าในปาร์ตี้เนี่ยเราก็จะไปเลยนะฮะ หากฉันเป็นตัวแทนความมืดมิด ขอชดใช้ชีวิตที่เกิดมา เพื่อทดแทนทุกท่านที่เมตตา จึงนำพาเสียงเพลงสู่ผู้ฟัง เป็นบทเพลงโลกมืดแห่งความหมาย จะกูก้องร้องไปไม่หยุดยั้ง ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันว่ายังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันว่ายังมีคน ที่เข้าใจ อันนี้เป็น G นะครับหรือจะเอา E minor ก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ผมจะเล่นช้าหน่อยมันก็เลยฟังดูแบบดูเหนื่อยเอื่อยนิดนึงความจริงมันจะต้องเร็วกว่านี้ความจริงถ้าจะให้สนุกมันจะต้องเป็นประมาณนี้ เมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยมีมั่นคงมันจะต้องมาประมาณนี้นะครับทีนี้ลองมาดูนะครับว่าแต่ละท่อนเนี่ย มัน มีช่องว่างมันทิ้งห่างกันแบบไหนคือคอร์ด E minor เนี่ยจะยาวนิดนึงนะครับสังเกตดูว่าท่อนแรกเลยเมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตเห็นไหม E minor จะเล่น2ชุดใช่ไหมฮะ2ชุดดวงตาของฉันมันมืดมิดเห็นไหม แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลงคือคอร์ด D เนี่ยจะมีอยู่ชุดเดียว ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นเนี่ยจะมีอยู่ชุดเดียวนะครับ ดวงตาของฉันมันมืดมิดอันนี้2แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แล้วก็ร้องสวมเข้าไปเลยนะครับหลังจากที่ว่า E minor มารอบนี้แล้วก็แม้ความรักก็ไปเหมือนเดิมนะครับก็ไปแม้ความรักยังเคยมีมั่นคงก็2รอบจะลางไกลไม่หวนกลับคืนมาก็คือคอร์ด D มันก็จะเอาไว้พักแค่รอบเดียวใช่ไหมฮะ แค่รอบเดียวทีนี้พอต่อมาเป็นท่อน C เนี่ยออกย่ำไปบนทางที่หิวโซอันนี้พอ C เนี่ย อันนี้อ้างอิงทุกท่อนเลยนะครับที่เป็น C ออกย่ำไปบนทางที่หิวโซ C ก็จะ2มีรู้คืนรู้วันเวลาเห็นไหมจาก D เนี่ย D ก็ยังคงเป็น1สรุปก็คือ ช่วงที่เป็น C เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ E minor เลยนะฮะก็คือเอา2รอบนะครับ2ชุดนะฮะส่วนที่เป็น D ก็เหมือนกันไม่ว่ามันจะอยู่ในวรรคไหนตอนไหนก็ตามเนี่ยยังคงเป็นชุดเดียวรอบเดียวนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ในท่อนฮุกล่ะนะครับท่อนฮุกก็คือ จึงมาเป็น วานิพกพเนจรเห็นไหมฮะว่า C เนี่ยก็รอบเดียวนะครับท่อนฮุกเนี่ยท่อนฮุก C เนี่ยเป็นรอบเดียวแล้วนะฮะเป็นชุดเดียว จึงมาเป็น วานิพกพเนจ D ก็ยังคงเป็นรอบเดียวเช่นเดิมนะครับ วานิพกพเนจร แต่พอเป็น E minor เนี่ยพอคำว่าพเนจรเนี่ย ต้องเป็น2รอบนะครับ2ชุดนะฮะ เที่ยวเร่ร่อนรอบเดียว ร้องเพลงแรกกับเศษเงินอันนี้ดีก็คือรอบเดียวเงิน ที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกิน E minor รอบเนี้ยก่อนที่จะเหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินเนี่ยก็จะเป็น2รอบนะครับย้ำอยู่2รอบเกินจะนำเงินสะสมพอ A minor เนี่ยก็คือจะนำเงินสะ ดีเหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกิน แล้วก็จะนำเงินสะสมอันนี้ก็คือ A minor เนี่ยเอารอบเดียวสะสมพอสมเป็น D เนี่ย2รอบสม รักษาดวงตา เนี่ยแต่ใครจะนึกขำๆก็คือโซโล่โดยเอาปากทำเสียงออกเสียงเนี่ยแต่ดาวตาวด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 าวตาว ดาวดาวตาวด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 าวตาวก็คือโซโล่มันก็มาจากชุดคอร์ดของท่อนแรกนั่นเองนะครับมันก็มาจากชุดคอร์ดของเมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิดก็มันประมาณนั้นนะทำนองก็แค่เราไม่ออกเสียงคำแต่เราออกเสียงเป็นเมโลดี้แต่นาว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 แต่นาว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 แต่ แต่นาวแต่นาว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 แต่ แต่นาวแต่แต่นาวแต่นาวแต่ ในโลกความมืดอันลึกลับ คงสดับรับได้แต่สำเนียงเห็นไหมครับมันก็จะเล่นมาประมาณนี้ก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งเคาะอะไรให้กันได้ อย่างนี้ก็ได้ เมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยมีมั่นคงเนี่ยก็พอเล่นมากับสไตล์เนี้ยมันก็จะเข้ากันได้ดีมากเลยนะครับ เป็นไงบ้างฮะสำหรับวณิพกของผมนะครับที่เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ก็ถือว่าสอนแบบละเอียดยิบมือใหม่น่าจะเล่นตามได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับอยากจะให้ผมเพิ่มเติมในเพลงไหนเพื่อที่จะได้เอาไปปาร์ตี้เฮฮากันในช่วงวันหยุดยาวช่วงปีใหม่ก็สามารถที่จะเม้นต์มาบอกกันได้นะครับ